ปิ๊งปองฟังทางนี้จ้า สาวคนไหนรู้ตัวว่ายังโสดอยู่ รบกวนไปหาน้ำแข็งมาประคบตาด่วนๆ เพราะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเกิดอาการอิจฉาสาวพิมซาซาก็เป็นได้ เพราะรายนี้น่ะ นอกจากจะได้สวีทกับหนุ่มนาวินต้าบนเวทีคอนเสิร์ตแล้ว ข้างล่างเวทีก็ยังมีแฟนตัวจริงอย่างหนุ่มว่านธนกฤษมาจุ๊บจุ๊บอีกด้วยนะคะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย อยากมีบ้างอ่ะ กินอะไร
เมื่อกี้ตอนมอบดอกไม้ให้พิมพ์ก่อนเดินไปว่านบอกว่าไอ้ต้าเดี๋ยวมึงเจอกู
ละครเมื่อกี้นี่จืดไปเลยอ่ะพี่อ้อม
เฮ้ยเล่นตั้งนานบิ้วให้คนเชื่อสุดท้ายจบที่ไอ้เขาคนนั้นคนเดียว
โอ้ตายเลย
มันมาทีเดียวทุกอย่างล่มสลายหมดเลย
แหมเห็นคนเขารักกันแบบเนี้ยมาดามแล้วชื่นใจจริงๆเลยค่ะทุกคน